มันนั้นมี checkpoint สักหน่อย แล้วเราจะผ่านไปท้ายไม่ได้อยู่กับโจโจโอ้โหอย่าเพิ่งหัวร้อนนะคะอย่าเพิ่งหัวร้อนข้ามแล้วก็ข้ามไปเหยียบบล็อกนั้นโอเคว้ายโอ๊ยเผลอเดินกว่าจะมาตรงนี้ได้ แต่ก็ไปก็เจอจิมแต่ก็แต่ก็แต่จิมแต่ก็ไปไป I'm your favorite kind of trouble โอ้ตกโอเค
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอบยิ่งเกิดเพื่อแล้ววันนี้นะคะเรากลับไปแล้วเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อเบล Obby Creator นะแล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะมาขึ้นหอคอยวงบัส because of you I shine แล้วก็ Silver Star yeah you can maybe fly to the moon นะมานั่นเองค่ะเย้เด็กสมัยนี้นะคะเรียกได้ว่าโตเร็วกันเหลือเกินเลยนะคะไม่ทราบว่ามีใครรู้จักวงบัสบ้างแล้วมีใครไม่รู้จักว่าวงบัสคืออะไรบ้างนะคะวงบัสนะคะเป็นบอยแบนด์นะคะที่มาจากรายการ Survival รายการหนึ่งนะคะชื่อว่า 789 Survival นั่นเองนะคะซึ่งเขานะคะก็ได้หาเรียกว่าผู้รอดชีวิตนะคะทั้ง12 คนนั่นเองนะคะมารวมตัวกันเป็นวงบัสนะคะและทำเพลงขึ้นมานั่นเองนะคะเพลงที่ดังๆนะคะก็จะมีเพลงอย่างปัจจุบันก็จะมีแค่น้องชายแค่ไหนแค่นั้นนะคะ Because of you I shine นะคะแล้วก็เพลงอะไรอีกอะFeeling แบบว่าอู้นะคะ Baby ก็ฉันทีแล้วก็มีอะไรอีกอะ Watch Yourself นะแต่ก็แต่จิมจินวุก <laughs> นั่นแหละค่ะก็มีหลากหลายเพลงนะคะก็ใครที่รู้จักนะคะเพลงไหนของวงบัสบ้างหรือว่าอยากให้พี่ริต้าฟังเพลงอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะอาจจะมีเพลงที่พี่ริต้ายังไม่ได้ฟังนะคะแล้วน้องๆ FC นะคะที่จะมาร่วมนะคะขึ้นหอคอยวงบัสไปกับพี่ริต้าในวันนี้นะคะก็มีน้องปลื้มนะคะน้องแบมบูน้องจูจี้นะคะน้องการ์ตูนนะคะน้องพีโอนะคะน้องชีนะคะน้องมีนาน้องอันดาน้องพิมพ์น้องโทมัสน้องไอรีนน้องมิลินน้องลูกหวายน้องน้ำหนาวน้องยี่หวาน้องไอด้านั่นเองนะคะแล้วก็น้องพีชด้วยนั่นเองนะคะใครที่อยากเข้ามาร่วมอาชีพแบบพี่ริต้านะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ IG พี่ริต้านะ IG rita_kitcat ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะลองจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อาชีพแบบพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ใครไม่มี IG เนี่ยก็ฝากเพจ Facebook ของพี่ริต้าด้วยนะคะนี่ตบยุงได้แล้วนะคะชื่อว่าริต้าคิทแคทนั่นเองนะคะช่วยกดติดตามกันให้ถึง 10,000 คนนะคะแล้วพี่ริต้าจะสามารถสร้างกลุ่มครอบครัวคิทแคททาง Facebook Page ได้นั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทนะคะใน Roblox ที่น้องๆใส่อยู่ด้วยนะคะมี10สีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวดำน้ำตาลเหลืองนั่นเองนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั้นได้เลยนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะมี2สีนะคะสีขาวกับสีดำตัวละ390 บาทเท่านั้นส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์เลยและที่สำคัญทุกออเดอร์เนี่ยจะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าด้วยนั่นเองนะคะก็ใครที่อยากได้นะคะบอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ @ritakitcatshop นะคะหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะโอเคค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะคะเราไปขึ้นหอคอยวงบัสและหอคอยอื่นๆในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะไป วู้ฮู้ไปกันค่ะไปกันน่าจะ donate ได้ไหมเนี่ยโห donate ของน้องโหดมากแต่ว่าด้วยความที่เป็นเอ้าว้ายโอ้ย donate ไม่ได้นะคะเสียใจด้วยค่ะน้องอนุวันนี้เจ้าของหอคอยเขาไม่อยู่นะคะพี่ริต้าก็เลยสร้างหอคอยเองซะเลยนะคะนี่เรามาดูการหอคอยเป็นไงบ้างนี่มีรูปวงบัสนะคะหล่นลงมาตลอดเวลาเลยนะคะอันนี้คือหน้าตานะคะของเด็กชายหนุ่มทั้ง7ทั้ง12อีกมา7อะไร12คนนั่นเองนะคะนี่ซึ่งน้องๆเป็น main ใครกันบ้างพี่ริต้าเป็น main จินวุกนะคะจินวุกคือนี่นะคะหนุ่มเกาหลีนะคะที่อยู่ข้างหน้าพี่ริต้านั่นเองชื่อว่าจินวุกนั่นเองนะคะแต่กแต่จิมนะคะก็มีนี่นะคะอันนี้ก็มีรูปด้วยนะคะมีรูปนะคะโอเครูปเต็มไปหมดเลยนะคะล้อมรอบเลยนะคะนี่ก็คือศิลปินไทยนะคะก็เหมือนแบบก้าวกระโดดไปอีกก้าวหนึ่งแล้วนะพี่ริต้าว่าวงการอุตสาหกรรมดนตรีนะคะของไทยนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะเพลงก็ดีนะคะแล้วก็ศิลปินก็มีความเป็นคุณภาพด้วยนั่นเองนะคะแต่เห็นน้องเอื้อกันแบบนี้แล้วพี่ริต้าก็รู้สึกคิดมากเหมือนกันนะว่าพี่ริต้าจะผ่านไปได้ไหมและ checkpoint มีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะไม่รู้ว่าจะผ่านไปได้ไหม Baby กอดฉันทีดูจากที่โทมัสเอื้อแล้วพี่ริต้าตั้งใจเล่นดีกว่ากลัวเอื้อนั่นมี checkpoint ไหมไม่มีเหรอไม่มี checkpoint แล้วจะผ่านไงเนี่ยทุกคนแล้วเจ้าของ map เขาก็ไม่อยู่ด้วยนะตายแล้วเรามัวแต่พูดมากไม่ได้นะทุกคน checkpoint ก็ไม่มีเจ้าของ map ก็ไม่อยู่ทำไงดีอะจะรอดไหมเนี่ยเป็นไงทุกคนคือ โอ้พี่ลิต้าผ่านมาได้แล้วค่ะแต่ว่าเหมือนจะไม่มี checkpoint เลยหรือเปล่าอ๋อมี checkpoint เป็นช่วงๆทำไงดีอะโทมัสบอกเปลี่ยนกันเถอะแปลว่าไม่มีใครผ่านได้แน่ๆเลยค่ะแน่ๆเลยอะดูจากสภาพแล้วทำไงดีอะทุกคนเจ้าของ map ก็ไม่อยู่อะโอ้ยตาย checkpoint ก็ไม่มีวู้ฮู้ มาทุกคนเรามาแก้ตัวใหม่กันอันนี้นะคะคือการอัดรอบแก้นะคะทุกคนอย่างเปิดเผยเนื่องจากว่าเราผ่านไม่ได้สักทีนะคะก็เลยให้น้องอนูเนี่ยเขามาแก้นะคะหอคอยให้เรานั่นเองนะคะเนื่องจากหอคอยบัสเนี่ยเป็นหอคอยหลักเลยที่พี่ริต้าอยากขึ้นไปมากๆนะคะเพราะฉะนั้นพี่ริต้าจะไม่ปล่อยผ่านเด็ดขาดนี่ตอนนี้พี่ริต้านะคะบอกให้น้องเพิ่ม checkpoint มาไม่ได้ให้แก้ความยากนะคะแต่ว่าให้แก้ให้ checkpoint เนี่ยมีทุกๆจุดนะคะเนื่องจากว่ายากเนี่ยไม่เป็นไรแต่ขอแค่มี checkpoint เนี่ยเราก็พี่ริต้าก็เชื่อว่าเราจะผ่านไปได้ค่ะขอแค่มี checkpoint นะคะเราจะผ่านไปได้แน่ๆเอื้อโอเคผ่านไปได้แน่ๆค่ะก็แค่เอื้อก็แค่เอื้อค่ะทุกคนโอเคอีกนิดนึง อีกนิดนึงก็ตายแล้วค่ะทุกคนทำไงดีอ้าว ไม่น่าเชื่อว่ามาทันด้วยและ checkpoint โอเคโอ้ อะไรกันคะเนี่ยลองคิดดูว่าสภาพถ้าเป็นตอนแรกแบบที่มันยังไม่มี checkpoint นะคะพี่ริต้าจะผ่านไปได้อย่างไรกันกับอ๋อมันลื่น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 กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้ามันนั้นมี checkpoint สักหน่อยแล้วเราจะผ่านไปได้ไม่ได้อยู่กับโจโจโอ้โหอย่าเพิ่งหัวร้อนนะคะอย่าเพิ่งหัวร้อนนี่เป็นไงล่ะเด้งออกเลยเป็นไงยากทุกโอ้โห ไม่เห็นมีอะไรยากเลยเย้ โอ้เอ้าอะไรเราเย่ไปแค่แป๊บเดียวเองโอเคเรามาวางแผนก่อนตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แหละเราต้องวางแผนก่อนนะคะว่าตรงนี้จะไปยังไงสีดำเนี่ยเหยียบแล้วตายเพราะฉะนั้นเราจะต้องข้ามไปข้ามแล้วก็ข้ามไปเหยียบบล็อกนั้นโอเคโอ๊ยเผลอเดินก่อนจะมาตรงนี้ได้ หอคอยบัสสุดหัวร้อนอะไป โอ้เอื้ออยู่ดี เย้มาได้แล้วอันนี้มี checkpoint ปะ อันนี้คืออะไรเนี่ยคืออะไรไม่รู้นะคะ แต่เราผ่านไปได้แล้วตรงมหากรรมความวุ่นวายตรงเมื่อกี้ วู้โอ้ยากทุกดอกเลยค่ะทุกคน ว้าวรู้สึกปลอดภัยปลอดภัยว้าว hard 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 ต่อไปใครเนี่ยเฮ้อพิมพ์สุเฮ้อเฮ้ยนี่เธอเป็นใครเป็นอะไรอ้าวเนี่ยฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อนใช่ท่อนนี้หรือเปล่านะใจมันเบลอรีทำไงมันคิดถึงเธอดีเจนวุกแต่ก็ไปก็เจอจิมแต่ก็แต่ก็แต่จิมแต่ก็บรึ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 บไป I'm your favorite kind of trouble โอ้ตกเคแต่ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถพี่ริต้าอีกแล้วนะคะถ้าเกิดผ่านตรงสมรภูมิลบอันเมื่อกี้มาได้ ทุกอย่างล้วนง่ายไปหมดแล้วนะคะนี่อันนี้นะพุทธชัยร้องเท่าไหร่นะร้องนี่เธอต่างจากใครทักทีได้ไหม เพราะเธอคนนี้จางนะคะจางร้องท่อนไหนอะ จางเขาจะเสียงต่ำหน่อย <laughs> ตายเลยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าล้อเลียนบัสนะคะ ไทยเหรอโอ้ไทยชัยนนท์แป๊บนึงไทยชัยนนท์ไทยร้องท่อนไหนอะอ๋อนี่ไทยต้องไอ้นี่ 6 6 6 Wi-Fi password ของฉันถ้าเธออยากรู้มันมาจากวันเดือนปีเกิดของฉันและเธอรวมกัน อะไรเนี่ย 6 6 6 Wi-Fi password จะไปไงนะของฉันก็เธอรวมกันโอ้ มันก็แค่เท่านั้นเธอบอกว่าฉันเป็นน้องชายน่ารักแบบน้องชายไปไหนยังไงเนี่ยเธอบอกเราไปกันไม่ได้ โอ้ว้าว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  ได้แล้วฮะ เป็นก็แค่เท่านั้นในฝัน ว้าวว้าว next นะคะ next เฮ้อ next ท่อนร้องน้อยอ่ะเลยนึกท่อนร้อง next ไม่ออกอะค่ะเบื่อเลย เฮ้ยยังไม่เห็นอารันเลยอ่ะทุกคนยังไม่เห็นอารันเลยอ่ะวู้เอเอผู้น่ารักอ่ะวู้ผู้น่ารักตรงไหนเหยียบได้เหยียบไม่ได้ก็ไม่รู้นะคะเนี่ยฟึบ โอเคว้าวชีวิตที่มี checkpoint นี่มันดีอย่างนี้นี่เองนึกภาพไม่ออกเลยถ้าไม่มี checkpoint พี่ลิต้าจะมาได้ไงเนี่ย มือสูบมาอีกแล้วนะ ฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อนใจมันเต้นรุนแรงไม่พอ พอแต่เจออะไรไม่รู้สะบัดแรงมากเลยมันเริ่มมาที่เธอมันที่เรานั้นแหละเธอ Oh baby because of you โอ้เป้ ใจมันเบลอเลยทำไงมันคิดถึงเธอโอ้ยลง checkpoint ปะเนี่ยน้ำตาไหลเลยนะตะกะตะกะแตจิมเลยนะ อ๋อไม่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 โอ้ยคือมันกระตุกเร็วเกินไปอะบางทีอะ เย้มา checkpoint แล้วจินวุกวู้จินวุกร้องท่อนอะไรนะใน Because of You I Shine พี่ลิต้าจำไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้ยตายแล้วนี่เราเป็น main จินวุกทีจริงปะเนี่ย อ้าว โอ้พุยมาสู้โอเคสู้ๆโอ้ขอบคุณค่ะ จับมือไว้เราตายด้วยกัน โอ้ยพี่ลิต้าจำไม่ได้อะว่าจินมุกเขาร้องพี่ท้องท่อนไหนใน Because of You I Shine ตายแล้วพี่ลิต้าเนี่ยนะนี่ main ตัวเองจริงปะเนี่ยโอ้โห นี่คือผลกรรมของคนที่จำท่อนร้อง main ตัวเองไม่ได้นะคะเฮ้สวยหรู ไป เย้ you win but because of you I shine like a superstar yeah you can make me fly to the moon and Mars อันนี้คือมาถึงกันแค่3คนเหรอ นอกนั้นน่าจะเป็นโมเดลกันหมดนะคะ โอเค เรามาถึง3คนก็ยังดี เย้ บอกแล้วว่าพี่ลิต้าต้องผ่านไปได้ เย้ ไปเราไปหอคอยถัดไปกันเลยดีกว่าไป โอเคต่อไปนะคะ คือหอคอยของน้องซันนี่นั่นเองนี่นะคะ Mom Tower นะคะ อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม คือหอคือตอนนี้เราอาจจะผ่านวันแม่มาแล้ว แต่ว่าถือว่าเรายังอยู่ในเทศกาลวันแม่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นหอคอยนี้ได้เสมอเมื่อเธอต้องการนั่นเองเลยนะคะ โอเค งั้นเราเข้าไปดูกันเลยไหมได้ค่ะ นี่ creator คนสร้างชื่ออะไรบ้างก็ไม่รู้อ๋อน้องมีนกับน้องอะไรก็ไม่รู้นะคะ เยอะไปหมดเลยนะคะเนี่ยหัวล้านด้วยเอ้ยเฮ้ยนั่งได้เหรอ อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียบนี่วันแม่นะคะ ก็มีพวงมาลัยอะไรใด ๆ อย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะหัวร้อนจะยากไหม อันนั้นคือ checkpoint เหรอ checkpoint น้องวางตำแหน่งแปลกๆนะคะอู้เอื้อกันไปเป็นตามๆกัน ว้าวไม่น่าเชื่อนะคะ ฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อนใจมันจะรุนแรงไม่พอพอจะเจอ ไปยังไงล่ะเนี่ยพอจะทำอะไรไม่รู้ โอ้เย่เลย โอ้โห checkpoint อยู่ตรงนี้ ประเทศไทยน้ำตาจะไหลก็มันไม่ยากนี่พี่ลิต้าพี่ลิต้านั่นแหละ ไม่ยอมมาเองอะพี่ลิต้าขึ้นไปไม่ได้เฉยเลย ฉันไม่เคยรู้วันนี้มีแต่หอคอยหัวร้อน ประเทศไทยน้ำตาจะไหล วันที่สวยงามนั้นมีค่าแค่ไหน ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นเป็นอย่างไร ไม่เคยมาได้แล้ว checkpoint ไม่ได้ checkpoint อยู่ข้างหน้าทุกคน checkpoint อยู่แค่ข้างหน้าเท่านั้นทุกคนอย่านะอย่าเผลอไปด้วย ไปได้แล้วปุ๊บนี่ checkpoint หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยหรือไม่ไม่รู้นะคะ checkpoint หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วเนี่ยอะไรคือเลือกเหรอแล้วก็ไปซ้ายสินะ ขวาซ้ายขวาไปเย่แล้วไปไงอะ ทะลุไปเหรออะไรเนี่ยพวงมาลัยนะฮะโอ้จะพวงมาลัยจะลอยไปของใครกันแน่ อู้ชิวๆนะคะถึงแล้วเหรออันนี้คือถึงแล้วเหรอถึงแล้วแน่เลยค่ะอันนี้คือจุด congrats เหรอน่าจะอ๋อผู้สร้างน่าจะเป็นผู้สร้างนะคะโอเคโอเคถึงแล้วนะคะโอเคโอเคโอเคอะไรโอเคสวยนะคะนี่สวย Baby Monster เราจะถ่ายรูปรวมๆยังไงดีลูกเราจะต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนเหรอลูก I got no worries มีพี่ลิต้าหลายคนเหลือเกินเราก็ถ่ายรูปอย่างนี้ไปเลยนะคะ cool ถ่ายรูปแบบคน cool เย้หอคอยนี้ถือว่ายากแต่ว่าก็ถึงเร็วอยู่นะคะงั้นเราไปหอคอยถัดไปกันเลยดีกว่าอย่างรวดเร็วโอเคอันนี้คือหอคอยครีมชีสนะคะโอเคหอคอยครีมชีสของน้องอันดานะคะน้องอันดาเป็นคนสร้างมีให้โอ้โห ยอด donate แต่ละอันขอเงินไปซื้อท่าเดินหน่อยค่ะท่าเดินคืออะไรทางเดินหรือเปล่าทางเดินนะคะน่าจะทางเดินแสดงความยินดีกับหนูหน่อยโอเคค่ะยินดีมากเลยค่ะหอคอยครีมชีสดูเป็นยังไงพี่ลิต้าเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินครีมชีสมากโอ้ดูหอคอยไม่น่ายาวนะคะแล้วก็คิดว่าไม่น่ายากหรอกอันดาน่าจะสร้างง่ายๆโอ้พี่ลิต้าถอนคำพูดก่อนยังไม่ยากนะคะนี่ checkpoint ก็มีแล้วมันจะเอาอะไรไปยากล่ะโอ้ เป็นไงล่ะเอื้อไปพร้อมๆกันเอาอะไรไปยาก <laughs> ไปไงอะไปไงกันนะพวกไปไงกันนะพวกอะไรกันครับเนี่ยนี่มัน unexpected ไม่ได้คาดคิดสุดๆเลยนะคะเฮ้ยไปไงอะอีกแล้วนะคะเราเจอหอคอยยากอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นหอคอยแห่งความยากโอ้ยเหมือนจะง่ายขึ้นนะคะเหมือนน้องปรับให้ง่ายขึ้นแต่พี่ริต้าก็หล่นอยู่ดีขอบคุณค่ะเย้ในที่สุดน้องๆก็ออกไปให้เย้น้องออกไปให้แล้ว ยากเกินอะตรงเมื่อกี้อะ อันนี้ลิฟต์ไปไหนอะเนี่ยโอ้ไอพอย แล้วนี่คืออะไรอะอะไรไม่รู้นะคะเดินไปโอ้อะไรเนี่ยโอ้ my god คืออะไรกันเนี่ยแล้วนี่คืออะไรอะแล้วเราต้องไปไหนอะจุดงงนะคะตอนนี้จุดงงว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ คือเราต้องไปทางไหนนะไปทางนี้หรือไปทางนู้นไปทางไหนอะจุดงงอะว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยเราน่าจะต้องไปทางนี้หรือเปล่าโอเคไปทางนี้ก็ได้มั้งน่าจะใช่หรือเปล่าหรือไม่ใช่ก็ไม่รู้อะมาก่อนน้องบอกให้ตกลงมาตรงนี้ ไม่รู้ว่าพี่ริต้ามาถูกไหมแต่ก็มาไปก่อน <laughs> มาไปก่อนนะไม่รู้ถูกหรือเปล่าอะถูกแหละฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อนใจมันเต้นรุนแรงไม่พออึ๊บอึ๊บทำไมยังไม่เอื้ออีกนะแช่งตัวเองด้วยนะคะนี่ไงครีมชีสนะคะครีมชีสนะคะ เอาน่ากินสุดๆอันนั้นคือ checkpoint หรือเปล่าหลอนนะคะไม่กล้าเฮ้ยถึงแล้วเหรอคืออะไรอะว่ายน้ำเหรอว่ายน้ำไปไหนอะเราเอ๊ะเป็นหอคอยแห่งความงงนะคะเฮ้ยเฮ้ยมีกิมมิคเฮ้ยชอบโอ้เลือดจะหมดแล้วพี่ริต้ารอฟื้นตัวจากเลือดก่อนเดี๋ยวไงดีบุกผ่าดงไหมอยู่แค่ตรงนู้นเองอะแต่พี่ริต้าไม่รู้ว่า checkpoint ล่าสุดตรงไหนอะดิเสี่ยงไปเลยไป นั่นดีมากเดินตรงมาค่ะเดินตรงมาค่ะต้องร้องเพลงนั่งชิลอยู่ริมท้ายรถแล้วพูดว่าชอบกินไก่พูและเหยียบปุ่มสีเขียวนั่งชิลอยู่ริมท้ายรถโอเคโอเคมาถึงตรงนี้แล้วอู้โอเคฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อนยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ยคือคนอื่นอยู่ไหนกันเนี่ยไม่รู้เลยคนอื่นอยู่ไหนกัน อุ้ยบันไดมันบันไดเร็วอ่ะนี่นะคะอ๋อเลื่อนลงไปตะบันเดกะเดบะเดบะปรู น้องๆมาถึงกันเป็นปีแล้วนะคะโอเคในที่สุดพี่ริต้าก็มาถึงแต่ชอบนะรู้สึกว่าหอคอยแลดูมีกิมมิคดีนะคะถือว่าผ่านนะคะถือว่าผ่านน้องบอกทำที่นั่งมาน้อยจุงก็ไม่คิดว่าจะมีคนผ่านเยอะนี่นะโอเค งั้นไปหอคอยถัดไปกันนี่หอคอย star นะคะดวงดาวนะคะ Shooting Star นั่นเองนะคะ Baby when my love will pay on working our time no days off หอคอยดวงดาวหอคอยสอยดาวนะคะหอคอยสอยดาววู้มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเสื้อพวกนี้เข้ากับหอคอยนะเพราะฉะนั้นต้องซื้อใส่เดี๋ยวนี้เย้โอเคเข้าหอคอยกันเลยจ้าน้องพิมพ์นะคะนี่เสื้อพวกนี้เข้าโอ้มีดาวด้วยสวยมากทุกคนแต่ไม่รู้จะแหลกไหมนะแต่ดวงดาวสวยมากสวยสวยสวยค่ะถูกใจถูกใจอาจจะไม่ยากมากหรือเปล่าถ้ามีดาวสีม่วงนั่นคือเช็คโอเคดาวสีม่วงคือ checkpoint นี่ checkpoint แบบทุกวินาทีของชีวิตค่ะดีมากนี่อีกแล้วนะคะโอ้โห สันนิษฐานว่าเราจะตายในอีก5 4 3 2 1นะคะดูจากการที่ทุกคนเขาเอื้อกันแล้วแต่ใดๆคือพอเอาชิปล็อกออกไปแล้วชีวิตดีขึ้นค่ะแบบ 200% เป็นไงพี่ลิต้าไม่เอื้อเลยว้าวไอเราก็เก่งพอตัวเหมือนกันนะเนี่ยสักพักล่วงมา ไป โอ้ตรงนี้ไม่รู้จะไปยังไงเลยค่ะเต็งเบบ <laughs> เต็งเบบเราต้องเอื้อแล้วแหละเต็งวีฮา โอ้ โอ้ไม่ยากไปหน่อยเบอร์เหือไม่ยากไปหน่อยเบอร์ยากไปหรือเปล่าเบอร์ โอ้ เอื้อกันไปเป็นแถวอ้าวหล่นเลยเอื้อนะคะเอื้อ เอื้อมีใครไปได้หรือยังเนี่ยตรงนี้เนี่ย เฮ้ยหรือว่าเราต้องใจเย็นๆทุกคนใจเย็นอาจไม่ใช่คำตอบ เดินยังไงก็เอื้ออยู่ดีเฮ้ยเนี่ยไม่เอื้อแล้ว เฮ้ยเนี่ยทุกคนเราว่าถูกทางแล้วไปริมเอื้อ ตั้งนาน checkpoint โอ้ เอ้าเร็วไม่ได้คาดคิดว่าจะเร็วไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนนะคะโอ้ วิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนอ้าวระวังตกพอให้ขึ้นใหม่เองอ๋อถ้าตกไปลง checkpoint ตรงนู้นขึ้นใหม่เองโอ้โหโอ้ วีฮากิจิโซ checkpoint โลกนี้มีบุญไม่ใช่โลกนี้ <laughs> โลกนี้มีบุญอ้าวเหมือนแบบไมเคิลแจ็คสันอะตึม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 อ้าวตึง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 ถือว่ายังไม่ยากมากเท่าไหร่แหละ ตึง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 ยากนะวันนี้เจอแต่หอคอยอยากๆทั้งนั้นเลยเนาะ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน <laughs> ที่ไม่ตายโอ้ แวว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 นี่มันเพลงแบบบุ๊คค่ะพี่ลิต้าไม่ใช่แบบนี้ อุ้ยเมื่อไหร่จะไปได้ สวัสดีค่ะ ปื้มไอรีน ชอบกินไก่พื้ มีใครขึ้นไปถึงได้แล้วหรือยังเนี่ย เฮ้ยได้แล้วไม่น่าเชื่ออ้าวเฮ้ยคืออะไรอะ แล้วไม่มี checkpoint ด้วยนะโหประเทศไทยไปใหม่เลยอะอ้าวเมื่อกี้เขาเคย checkpoint ปะไม่ใช่เนาะไม่ใช่แหละมันเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้พี่ลิต้าอุตส่าห์ไปได้แล้วอะ เศร้าใจ อ๋อมันคือนั่ง พี่ลิต้าไม่ได้ทันตั้งตัววู้ได้แล้วปุ๊บนั่งปุ๊บนั่งใจเย็นๆใจเย็นๆเมื่อกี้เราใจร้อนไปหน่อยไงใจเย็นๆ checkpoint ก็ไม่มี <laughs> ใจเย็นๆโอ้ยตรงนี้ฟุ้งมากเลยค่ะทุกคนเต็มไปด้วยดวงดาวและกาแล็กซี่ อะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยแล้วเราต้องไปไหนอ่ะเอ้าตายโอ้โหเราไปตั้งแต่ตรงนี้เหรอทำไมอ่ะทำไมไม่มี checkpoint อ่ะทำไมน้องพิมพ์ถึงไม่สร้าง checkpoint แล้วประเทศไทยแล้วตรงนี้ผ่านไปยังไงพี่ลิต้าก็ยังไม่รู้เลยทุกคนทำไงดีอ๋อนั่นเหรออ๋อพี่ลิต้าต้องกระโดดไปฝั่งนั้นพี่ลิต้าไม่ทันสังเกตค่ะปึ๊บ เย้ถึงแล้วในที่สุด Oh my god Summer palette anyway Summer palette anyway ไปหอคอยถัดไปกันโอเคต่อไปคือหอคอยน้องพีชนะคะหอคอยน้ำเขียวนั่นน้ำเขียวซึ่งผู้สร้างมีน้องอันดาน้องพีชน้องอะตอมแล้วน้องมีนที่หัวล้านกันอยู่นั่นเองทำไมถึงหัวล้านก็ไม่รู้นะคะน้ำเขียวนะคะน้ำเขียวเป็นไงบ้างน้ำเขียวน้ำเขียวแก้วละ20 บาทจ้า มีใครชอบกินน้ำเขียวบ้างพี่ริต้าชอบกินน้ำแดงอ้าวแล้วทำไมถึงโดน warp มา <laughs> มาจุดเริ่มต้นนะ อ๋อ reset เหรอ พี่ริต้าน่าจะไปโดนปุ่ม reset นะคะ Like star ไม่น่าจะยากนะคาเฟ่นี่น้ำมู มานี่มาชนะบายอสวัสดีค่ะไปอย่าง slow life อ่ะวิถีชีวิตโอ้ วิถีชีวิตอู้เลยมี checkpoint น้ำเขียวนะคะข้างล่างนี่เต็มไปด้วยใบหญ้านะคะใบไม้ใบหญ้าเรียกว่าเป็นหญ้านั่นแหละสวัสดีค่ะโทมัสไม่บ่อยครั้งนักนะคะที่เราจะได้อยู่ด้วยกันนะเพราะปกติน้องจะแซงพี่ลิต้าไปตลอดเลยแต่ครั้งนี้เราได้อยู่ด้วยกันแล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นหนทางแห่งการลักไก่แต่ไม่เอาดีกว่าเสี่ยงเราจะไม่เลือกทางที่เสี่ยงอีกต่อไปอ่ะ นี่ฮะกำลัง flow เลยนะคะตรงนี้กำลัง flow เอื้อกันใหญ่เซ่ เอื้อกันไปเลยอ่ะนี่พี่ลิต้า professional อยู่คนเดียวอ่ะเอื้อเกือบแล้วเกือบแล้วเหมือนกันเอื้อเกือบจะเอื้อแล้วเหมือนกันนี่เป็นไงล่ะนี่เป็นไงนี่โอ้โห นี่นะคะพี่ลิต้าโนหนึ่งค่ะทุกคนฟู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  อะไรอันนี้คืออะไรดิกระโดดน่าจะง่ายกว่าไหมอ้าวหนีไม่ตกลงไปข้างล่างโอ้ยพี่ริต้านำพี่ริต้าจะต้องถึงคนแรกให้ได้ค่ะเห็นอย่างนี้แล้วพี่ริต้าต้องถึงคนแรกให้ได้นะคะเพราะไม่มีใครตามมาเลยน้องนะคะไปเอื้อกันบานเลยนะคะแต่พี่ริต้าโนหนึ่งพอพูดอย่างนี้แล้วเหมือนจะตายในอีกไม่ช้าเลยค่ะนี่นะคะเราต้องหลบหลีกสิ่งกีดขวางทั้งหลายเหล่านี้เอื้อ checkpoint โอเควู้ อุ๊ยสนุกมากค่ะ วู้ checkpoint โอเคหวายน้องๆยังมาก็ไม่ถึงแล้วสิอะไรโอเค อาดอืดอีดเอิร์ดโอดอูดเย่ เป็นไงอ่ะเอื้อ สวยงามสุดๆเอื้อ I got no worries on my mind สุดยอดไปเลยค่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อ โอ้พี่ริต้าเห็นโทมัสอยู่ข้างล่าง วันนี้พี่ริต้าจะต้องถึงเป็นคนเดียวแล้วคนแรก คอยดูเถอะ ถ้าพี่ริต้าไม่ล่วงลงไปโดน checkpoint ซะก่อนนะ ฮ่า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  She's like anybody เออนี่ เอาอันดีอันดาขึ้นมาได้ไงเนี่ย อ๋อ หนูขึ้นมารอตั้งนานแล้วล่ะค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีแค่2คนที่ถึง พี่ริต้ารอน้องหน่อยดีกว่า เออ นี่นะคะ ในที่สุดน้องๆก็มาถึงกันนะคะ ได้เวลาถ่ายรูปแชะ ต่อไปนะคะ หอคอยแห่งความฝันนะคะ หอคอยน้องจูจี้นั่นเอง มีให้ donate ไหมอ่ะ เออแต่ละอาทิตย์นี่แต่ละวันแต่ละ day จริงๆเลยนะคะเนี่ย donate เยอะๆนะคะ donate เป็นพันเลยนะคะเนี่ยอาทิตย์หนึ่งของพี่ลิต้าเนี่ย หอคอยสวยนะคะ เหมือนจะเป็นหอคอยแห่งความฝันสี pink ก็คือ feel แบบบาร์บี้อะไรอย่างงี้นะคะ สีดูน่ารักมากเลยนะคะ น่าเล่นมาก โอเค มีจูจี้กับพี่โทมัสนะคะ ช่วยกันสร้าง โอเค เราเข้าไปดูข้างในกัน เข้ายังไงเนี่ย โอ้โห I'm the Barbie girl in the Barbie world สวยมากค่ะ โอ้โห ตายกันตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอ เป็นรางที่ไม่ดีเลยนะคะเนี่ย อันนี้ว้าไปไหนอะ I'm the Barbie girl in the Barbie world บาร์บี้เหมือนซบเซาไปแล้วไหม มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันช่วง peak นะคะ ยุคทองของบาร์บี้ ตอนนี้เหมือนซบเซาไปแล้ว โดนหมีเนยนะคะ กับพวกลาบูบูอะไรอย่างงี้แทรกแซงค่ะ I'm the Barbie girl in the Barbie world อะไรเนี่ย หาปุ่มที่ก้อนเมฆให้เจอ นี่หาปุ่มที่ก้อนเมฆ ปุ่มอยู่ไหน อยู่ข้างบนเหรอ นี่ไงเจอแล้ว กดไปเลย เย้ พี่ริต้าจะถึงคนแรกเป็นไปได้ไหม I'm the Barbie เอื้อไม่เอื้อ แปลกใจมาก อันนี้ checkpoint ใช่ไหม กลัวเหยียบแล้วตายมาก I'm the Barbie girl in the Barbie world แล้วทำไมเสาอันนั้นมันมาติดติดกันนะ อ๋อ มันจะได้เข้าไปอยู่ง่ายๆค่ะ โอเค น่าจะไม่ไกลมากนะคะ หอคอยนี้ โอ้ เอื้ออึ๊บ โอเค ไป อึ๊บ นี่เป็นไง ถึงอย่างเร็วนะคะ มีเจ้าของนะคะ เจ้าของ map กับพี่ลิต้านะคะ มาถึงแล้วเป็นไง สุดยอด I'm the Barbie girl เก่งไหมล่ะ โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาทัวร์หอคอยวงบัสและหอคอยซึ่งหอคอยในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะ เพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์จีพี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีอัดคลิปแบบพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ใครไม่มี IG เนี่ยก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะคะ rita kitcat นะคะ ก็ติดตามกันได้ถึง 10,000 คนแล้วพี่ริต้าจะสามารถสร้างกลุ่มครอบครัวคิทแคททาง Facebook Page ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะ มี10สีนะคะ ชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียว ดำขาวน้ำตาลเหลืองนั่นเองนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อในกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox ริต้าและคีคเขียนได้เลยนะคะและสุดท้ายนะคะฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะมีทั้งสีขาวและสีดำเลยนะคะตัวละ390 บาทเท่านั้นส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์เลยและที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับ add ใน Roblox กับพี่ริต้าด้วยนะคะใครที่อยากได้นะคะบอกคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ @ritakitcatshop นะคะหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย